ในส่วนของคะแนนบริการนะครับ ตอนนี้วิธีการทำเราก็ไปที่พนักงานนะครับ คะแนนบริการ พนักงานแต่ละคนนะครับจะมีคะแนนบริการที่แตกต่างกันนะครับ ถ้าเราจะใช้นะครับ เราให้กดแล้วก็จ้างได้เลยนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขของการ จ้างพนักงานนะครับ ก็คือมันจะเป็นระดับด้วยนะครับ ดาวของร้านอาหารของเรานะว่าอยู่ในระดับไหน แล้วเราก็สามารถจ้างหรือไม่นะครับ เหมือนผมจะจ้างมิสเตอร์หงนะครับ แต่ว่า ข้อความจะแจ้งเตือนนะครับ ก็คือ ร้านของผมต้องมีดาวเงิน 1 ดาวก่อนนะครับ ระดับเงิน 1 ดาวก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้ของผมเป็นทองแดงระดับ 2 อยู่ ซึ่งผมก็จ้างพนักงานคนอื่นไว้แล้วนะครับ ซึ่งนอกจากนั้นนะครับ เราก็ นอกจากการจ้างแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะเพิ่มดาวให้นะครับ โดยการ ใช้อบรมนะครับเดี๋ยว ผมเพิ่มให้กับเชฟดีกว่านะครับ ใช้ในการใช้หนังสือคู่มืออบรมนะครับ ใช้อยู่ 10 เล่มนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ 13 นะครับ ผมจะเพิ่มดาวให้กับ พี่วีนะครับ เพิ่มดาวอบรม นี่นะครับ คะแนนบริการก็จะเพิ่มขึ้น 5 นะครับ เป็นอีกวิธีหนึ่งเหมือนกันนะครับ